ขณะนี้เรามาถึงที่สนามบินนานาชาติของกระบี่แล้วนะครับ ก็กำลังเดินทางไปดู ลานบินกันนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นลานบินนะ
เรียกรันเวย์
รันเวย์รันเวย์ ไป ตอนนี้เราจะไป
gate ที่6กันนะครับ
gate ที่ 6 นะครับ ก็กำลังเดินทางไป
เพิ่งลงจากรถคนไม่ขา
มาถึงนานแล้วว่า
ไอ้รถบัสเรามันก็ ช้าหน่อยนะครับ
รถทัวร์
เรียกบัส
เฮ้ยทัวร์ช่างมันนอนไป
นะครับ แล้วก็เจอพิธีกรไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการ พาเดินทัวร์นะครับ
เราจะพาไปทัวร์แล้ว เราจะไปดูกันว่าสนามบิน นานาชาติของกระบี่นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ
ไปไปครับ
ตอนนี้เขากำลัง แนะนำสนามบินกันอยู่นะครับ ก็ตั้งใจฟังอยู่นะครับ อุ้ยสนามบินกระบี่นะครับ มีPotato Corner ด้วย มันมีทุกที่อะเนี่ย <laughs> แต่ที่นี่มีเบอร์เกอร์คิงนะครับ บ้านเราไม่มี โอเคก็ดีกว่า ที่นี่มีสายการบินแบงกอกแอร์เวย์ด้วยนะครับ แล้วก็สายการบินไทย ที่ตรังไม่มีนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็ ดูวิธีการสอนการดูใบบินต่างๆนะครับก็
ทำอะไรอยู่
เรียนรู้การตรวจบัตรโดยสาร
หนัก ตอนนี้ครับเราก็มาดูตู้อัตโนมัติ
ลงมือนะครับ
อัตโนมัติอัตโนมือ ก็เป็น ตู้กดตั๋วนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้โหลดกระเป๋านะครับ เยี่ยม ตอนนี้นะครับเราก็มาดู เครื่องบินนะ
ลานขึ้นลานขึ้น landing เอ้ย landing
อะไรนะ
รันเวย์เขาเรียก
รันเวย์รันเวย์ เขาพาเรามาดูรันเวย์แล้วก็เครื่องบินนะครับ ว่าเครื่องบินจะจอดตรงไหนอะไรยังไงลงยังไงนะครับ รันเวย์สวยไหม
ตอนนี้พี่เขาก็อธิบายอยู่นะครับ
แต่เราไม่ฟัง ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ จุด เขาเรียก
ที่นักท่องเที่ยวลงมาจากเครื่องนะครับก็จะ
เกต ไม่อันนี้เราอยู่ที่นี่ก่อนแล้วก็ไป ที่สนามบินก็ gate นะ ตอนนี้เราอยู่ใน gate แล้วนะครับ ก็ใน gate ของกระบี่นะครับ ก็มีอาหารหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็จะมีจุดแลกเปลี่ยนเงินด้วย
รวมถึงจุดที่สามารถนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะครับ
ใช่ นี่ ก็อย่างไรนะอเมซอน แต่เด็กเข้าไม่ได้นะครับก็ครูอยู่ ครูผืนแล้วเจอกัน ตอนนี้เรารอเขา ถ่ายรูปอยู่นะครับ
จบภารกิจแล้วครับ
เพื่อจบภารกิจในวันนี้นะครับ ใช่ ถ้าไม่ถ่ายรูปแปลว่าไม่มานะ มาไม่ถึง ขณะนี้เราเสร็จเรื่องที่สนามบินนานาชาติกระบี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรากำลังจะไปที่ไปไหนต่อนะพวก
ไปที่ เรือหรือเรือหลวงลันตา
เจอกันวิว ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ข้องนิดหน่อยครับพอดีว่ากูลืมโทรรถตู้ครับ ตอนนี้รถตู้มาแล้วแต่เมื่อกี้ยืนงงเลยครับงงไก่ตาแตกเลยรถตู้หาย <laughs> มาแล้วขึ้นรถดีกว่า น้องบอกว่ามันเด็ด พี่จะพัวเม็ด ได้เด็ดแล้วทำไม่มอง
ครับพี่นิวครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือนะครับของกระบี่นะครับ
เขาเรียกท่าเรือแล้ว
ท่าเรือโดยสารนะครับ
ท่าเรือสาย ใช่เหรอ
ไม่อยู่
อ๋อโอเคครับนี่ก็อยู่ที่ท่าเรือของจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตามหาจุดเช็คอินกันนะครับ ก็จะมีหัวพญานาค
เราจะไปที่เรือนะครับ เรือรบ
งั้นเราไปที่เรือก่อนนะครับเดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้เราเจอแต่หางพญานาคนะครับเราไม่เจอหัว ไม่รู้หัวอยู่ไหนนะครับแล้วค่อยขุดดินมาก็ได้
หัวดูมาแล้ว
ดูมาแล้วใช่ไหม
<laughs> ขณะนี้นะครับพวกเราก็ได้ทำงานอยู่ด้านใต้เรือลันตานะครับ เรือใหญ่มากนะครับ สุดยอดไปเลย นี่ครับ ตอนนี้เราไม่สามารถขึ้นเรือได้เพราะว่าพนักงานแวะรับประทานอาหารอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ ขึ้นไปถ่ายด้านบนนะครับ Let's go. เมื่อตอนนี้นะครับ เมื่อถัดมาจาก เรือนะครับ นี่ สิ่งต่อมาที่คุณจะเห็นนะครับ ก็ผมก็ว้าวเหมือนกัน เครื่องบินเจสครับทุกคน you know เครื่องบินเจส สุดยอดไปเลยลำมันใหญ่มากเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าของจริงหรือเปล่าแต่ดูจากทรงแล้วก็ น่าจะเป็นแค่รูปปั้น ปลอมนะครับมั้ง น่าจะรูปปั้นแหละเพราะว่าด้านในมันกลวงครับ รูปปั้น น่าเสียดายนะครับที่เป็นแค่รูปปั้นแต่ก็อย่างน้อยก็ได้เห็นเครื่องบินนะครับเอาไว้ถ่ายรูปก็สวยดีเหมือนกันแล้วก็ถัดไปจากเครื่องบินนะครับก็จะเป็นทะเลเลยนะครับ ก็วิวสวยมากแต่ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ Goodbye ตอนนี้เราอยู่ที่ริมทะเลแล้วนะครับ <coughs> ขอแก้ข่าวนิดนึงอันนี้เป็นเครื่องบินจริงนะครับแค่ถอดเครื่องมาเลยดูโล่งๆไหม วิวค่อนข้างจะสวยนะครับ
พี่นิวเราอยู่ไหนครับ พี่นิวครับเราอยู่ไหนครับ
อะ
เราอยู่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องบินเจ็ตนะครับแล้วก็อยู่ติดกับริมทะเลเลยนะครับ
ถือว่าสวยไหมครับพี่นิว
สวยมาก
เทียบตังค์ได้ไหมครับ
อุ้ยที่ตังสวยกว่า
สวยกว่าเยอะเลย
ยังไงเราก็ต้องอวยจังหวัดตัวเองไว้ก่อนนะครับ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ก็นี่เครื่องบินนะครับเครื่องบินจริงๆนะครับแต่ว่าเขาถอดเครื่องมาเขาถอดเครื่องมาที่เรียบร้อยแล้วเหลือแต่พวกอะไรที่มันไม่จำเป็นนะครับ
แล้วข้างหลังเราคืออะไรพี่นิว
ถ้าด้านหลังนู้นจะเป็นเรือรบราชนาวีนะครับ
แล้วข้างๆเครื่องบินนี่คืออะไรครับ
ข้างๆเครื่องบิน เป็นรูปปั้นนะครับ
แล้วมันใครครับ
ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูล
<laughs>
ด้านหลังนะครับจะมีเฮลิคอปเตอร์ของจริงนะครับเป็นของจริงเลยแล้วก็เป็นเรือรบราชนาวีนะครับก็ของจริงที่เขาปลดระวางปลดเกษียณเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตอนนี้ที่เรายังเดินอยู่ตรงนี้เพราะว่า ยังไม่สามารถขึ้นไปได้เพราะว่า ทีมงานเขา คนพาทัวร์นะครับก็
ยังไม่มา
กินข้าวก่อนเขาพักเที่ยงอยู่แต่ว่าเรามาตอนเที่ยงตรงเลยก็ ไม่แปลกหรอกที่เราจะไม่ได้ขึ้นไปดู
นั่นเครื่องบินข้างบนนะครับ
เฮลิคอปเตอร์นะครับ
เครื่องเฮลิคอปเตอร์ครับ
ทั้งหมดนะครับใช้งานได้จริงนะครับแต่ว่าลำนี้พิเศษนะครับ สงสัยน่าจะโดนยิงแล้วเครื่องรั่วเครื่องระเบิดอะไรปลดระเบิดปลดเครื่องออกแน่เลย
ใส่ไข่อะปุ๊บ
ขณะนี้นะครับ12ตรงนะครับก็เราก็ยังอยู่ที่ริมทะเลกันเหมือนเดิมนะครับ
นี่
แล้วตอนนี้เพื่อนๆก็เริ่มเดินมาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถเข้าไปดูเรือได้นะครับเพราะเขาพักกินข้าวกันอยู่
แล้วก็ดูอยู่นะพี่นิว
เราแต่เราไม่ได้เข้ามาด้านในไงเราไม่ได้เข้าด้านใน
อ๋อไม่ข้างใน
น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้เข้าไปดูไหนๆก็มีโอกาสมาแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวค่อยนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวบินมาดู
<laughs> ชึบพี่นิวครับพี่นิว เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้อยู่หน้ารูปปั้นนะครับพลเรือเอกพระ ออกมา ของพลเรือเอกพระเจ้า
ของพลเอกพระเจ้า ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่หน้ารูปปั้นของพลเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภรณ์ กร เกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผม อันนี้ก็เป็นพระราชรถของร.5นะครับผม ถ้าจะไม่ผิดก็อย่างนั้นแหละครับ ก็ตอนนี้เหมือนมีเพื่อนๆมาขอให้ติดมาลัยกันนะครับ
ขอได้นะครับ แต่อย่าบนขี้เกียจจับมันครับ
ก็เป็นลูกของร.5นะครับคนนี้ ท่านมี คุณงามความดีเยอะเลยครับ เป็นผู้คนดังแล้วคนดังคนดัง ดังก็ใบเชียวไม่ก็
ความดีเช่นอะไรบ้าง
ความดีนะครับ ก็เช่นท่านเก็บขยะนะครับใน หยอกครับหยอกหยอก เริ่ม
ตอนนี้นะครับเราก็ได้เจอหัวพญานาคเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ที่เราบอกว่าเราไม่รู้ว่าหัวพญานาคอยู่ตรงไหนที่เราบอกว่าเราเห็นแค่หาง หัวอยู่นั่นครับผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ เมื่อกี้ คงจะเป็นลาภอันประเสริฐของเราแน่นอนเลย ต่อไปนะเราจะต้องกลับไปที่โรงแรมนะครับเราต้องไปกันก่อน Let's go แต่นี้เวลาที่อะไรครับ เปิดครับเปิดเวลา 12:20นะครับ เราถามว่าทำไมเรายังไม่ออกจากอ่าวนะครับแล้วเราจากท่าเรือ เพราะว่าตอนนี้เรารอคนขับรถอยู่นะครับคุณรถไปหยิบน้ำชา และไม่มีกุญแจรถนะครับ รอกันต่อไป ขณะนี้นะครับ รถทัวร์ก็ได้ทำการเคลื่อนพ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรายังไม่เคลื่อนเพราะเรารอคนขับรถอยู่ครับ
นี่ก็ถึงโรงแรมที่เราก็ต้องมาดูงานแล้วนะครับ ว่า โรงแรมที่เราก็ต้องดูงานนะครับก็ถึงแล้วครับ
ขณะนี้นะ ขณะนี้นะครับ ขณะนี้เราอยู่ในโรงแรมอยู่ในหอประชุมของโรงแรมนะครับ ก็ กำลังทำกิจกรรมกันอยู่นะครับ โอเค
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกันแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ศิลวิทย์ไปเอาเสื้อกันหนาวนะครับ ก็นี่อยู่กับเมลนะครับ ก็กำลังทำงานครับทำงาน
ทำงานส่งครูครับ
ครับ ครับผมครับผมน้องแควดนะครับ ครับผมอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะเป็นไง ไปกัน
ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่อีกโรงแรมนะครับ เพื่อจะไปกินบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็ เปลี่ยนจากรถตู้เป็นรถบัสนะครับคราวนี้ ไปแมวไปกันเลย
เทียบเท่าเธอฉันโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ เคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสอง ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ
ตอนนี้นะครับเราก็เตรียมลงน้ำกันนะครับ แต่ก่อนจะลงน้ำเราต้องมา eating enjoy enjoy
มันในเมื่อเดี๋ยวกูเคยกินด้วย
ตอนนี้นะครับก็ เรียบร้อยแต่งตัวเรียบร้อยออกมากำลังจะไปที่ชายหาดกันนะครับ ตอนนี้กำลังเรียก คุยกันอยู่ว่าจะทำอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะออกไปหน้าหาดนะครับ ไปสัมภาษณ์ ฝรั่ง เป็นกิจกรรมนะครับของ ทางค่ายนะครับ
กลุ่มสุดท้ายกลุ่มสี่เดี๋ยวพวกเราจะไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติที่ชายหาดกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ ชายหาด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชายหาดของกระบี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหาดอ่าวนางนะครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะว่ายน้ำกลับไปจังหวัดตรังครับ
วิวสวยมาก ว่ายถึงมึงเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปหาฝรั่งชาวต่างชาตินะครับ ในการสัมภาษณ์นะครับผม ไปดูเลย
จับโยนน้ำเจอเลย
ขณะนี้นะครับเราก็อยู่ที่ สระกระปัง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สระมรกตนะครับ ก็กำลังเดินทัวร์สระมรกตนะครับ ระยะทางก็ประมาณ2กิโล3 กิโล
หนึ่งครับหนึ่ง
ไม่ก็เนี่ยขึ้นไปนึง
อ๋อ
แล้วก็ เวียนกันกบประมาณ2โล2โล3โล
ครับ
Let's go ตอนนี้นะครับเราถึงสระมรกตเรียบร้อยแล้ว ก็เดินมา1กิโลเต็มๆนะครับ
อย่าเหยียบตีน
วิวแบบนี้เลย สุดยอด very good.